ที่จังหวัดตรังก็เหมือนกันค่ะเขามีกิจกรรมดีๆเนื่องในวันครูแห่งชาติโดยเหมือนกันครูตรังให้ใจผู้สูงวัยได้ยิ้มนั่นเองค่ะโดยกิจกรรมดีๆในวันครูแห่งชาติหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดตรังก็จัดกิจกรรมครูตรังให้ใจสูงวัยได้ยิ้มเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในงานวันครูประจำปี 2569 ค่ะ นางสาวปัญจศีลผู้สงัดผู้อำนวยการสพปตรังเขต2รวมถึงนายผู้วดลเม็งช่วยรองผอ.สพปตรังเขต2พร้อมด้วยบุคลากรค่ะเขาก็รวมกันจัดกิจกรรมครูตรังให้ใจผู้สูงวัยได้ยิ้มเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในงานวันครูประจำปี 2569 ที่จังหวัดตรังซึ่งจัดขึ้นที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านศรีตรังตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะโดยกิจกรรมดังกล่าวค่ะทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรังเนี่ยเขารวมกับหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดจัดขึ้นเพื่อจะเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับผู้สูงอายุที่รู้สึกว่ายังมีคนใส่ใจแล้วก็ไม่ถูกทอดทิ้งช่วยเหลือด้านปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตสนับสนุนอุปกรณ์ที่จำเป็นทางการแพทย์แล้วก็เวชภัณฑ์รวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ทางนี้นะคะสพปตรังเขต2ก็ได้นำสิ่งของจำเป็นรวมบริจาคแด่ผู้สูงอายุที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านซี่ตรังซึ่งมีกว่า50คนค่ะไม่ว่าอีเป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่น้ำดื่มทิชชู่เปียกและก็ยาสามัญประจำบ้านรวมไปถึงของใช้ทั่วไปด้วยค่ะ